สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับจาดีและใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้จาดีจะมาเสนอวิธีการทำขนมค่ะ วันนี้เป็นขนมเป็นผู้ดีรู้แล้วใช่ไหมขนมผู้ดีเป็นขนมอะไร เป็นขนมผู้ดีเมืองอังกฤษเป็นสโคนค่ะ สโคนเนี่ยมันเป็น quick bread หรือว่าเป็น ที่จริงอ่ะเขาว่ากันว่ามันคือขนมปังที่เร็วๆอ่ะมันเป็นอาหารที่เอาไว้ทานจิบน้ำชาของอังกฤษ แต่ที่จริงแล้วมันมีที่มาของสกอตแลนด์นี่วันนี้เราใส่เกร็ดความรู้ลงไปด้วย ขนมตัวนี้ทำง่ายเก๋อร่อย หาทานเมืองไทยไม่ยากนะ หาทานไม่ยากแต่อร่อยอร่อยเนี่ยทำเองอร่อยแล้วก็ง่ายมาก เราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่าสโคนเนี่ยส่วนผสมเราจะมีอะไรกันบ้างค่ะ วันนี้เป็น plain สโคนเป็นแบบที่ไม่มีลูกเกดหรือไม่มีอะไรเลยเป็น plain เลย แล้วถ้าวันไหนใครอยากจะทำเป็นใส่ raisin หรือใส่อะไรลงไปเนี่ยค่อยว่ากันวันนี้เป็น plain ค่ะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของสโคนกันสโคนเราก็จะมี แป้งค่ะ แป้งจะดีใช้เป็นแป้งเค้ก มีเนยค่ะ เป็นเนยเค็มจะดีกว่า ถ้าใครไม่มีเนยเค็มหรือว่าที่บ้านมีเนยจืดอยู่แล้วเนี่ย ใส่เนยไปหยิบมือนึงอ่ะปึ๊ดหนึ่งนิดเดียวเลยค่ะ ถ้าเยอะเดี๋ยวจะเค็ม เค็มไม่ได้เค็ม มีผงฟูค่ะ นมสดรสจืด ไข่ไก่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยเป็นน้ำตาลทรายค่ะ หมดแล้ว ง่ายมากเลย ส่วนผสมเรามีนิดเดียวเอง แล้วก็อร่อยมากเลย ทั้งหมดนี้ค่ะ เข้าไปดูอัตราส่วนได้เลยที่เว็บไซต์ค่ะ foodtravel.tv เว็บไซต์เดิมของเรา เว็บไซต์นี้มีทุกอย่าง โอเค เราไปลงมือทำตัวสโคนเลย ผู้ดีอังกฤษไปเลย ค่ะ ขั้นตอนแรกจาดีก็จะร่อนของแห้งเหมือนเดิมเลย ก็คือร่อนผงฟูค่ะ กับแป้งรวมกันไว้ ก็แป้งเค้กเนี่ยค่ะ คือบางคนเขาก็ไม่ร่อนนะ เพราะว่าสโคนมันเป็น quick bread ไง อย่างที่บอกไว้ คือขนมปังเร็วๆอ่ะ แต่ว่าถ้าร่อนแล้วชอบอาจจะดีชอบร่อนมากกว่า ไม่ร่อนก็ได้แล้วแต่มันจะกระด้างกว่านิดนึงแหละ ชอบเนื้อให้มันแบบละมุนอ่ะ <laughs> สับสวยไหมเนื้อละมุน ร่อนแล้วเผื่อมีสิ่งแปลกปลอมด้วยไง ก็ออกไปหมด เรียบร้อย แล้วสโคนเนี่ยเขาจะทานคู่กับเนย สมมติว่าจิบน้ำชาใช่ไหม เขาก็จะมีเนยบางที่ใส่เป็นครีมสดอ่ะ ก็อร่อยเป็นเนย แล้วก็เป็นแจมสักรุ่นหนึ่ง แต่ว่าจะดีชอบใช้เป็นมามาเลตจะอร่อยมาก แต่บางคนก็เป็นสตรอเบอรี่ไง แล้วแต่ว่าคนชอบอะไร แล้วเดี๋ยววันนี้จะดีจะมา สอนวิธีการทำมามาเลตด้วยแหละ ทำสโคนก็ต้องคู่กับมามาเลตเนาะ ก็คู่กัน โอเค หลังจากร่อนแป้งเสร็จแล้ว ไปพักทางโน้น ขอเช็ดพื้นที่ก่อนได้ไหมไม่ชอบเลอะเทอะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันก็คือเนยค่ะจะดีใช้เป็นเนยเค็มแล้วก็ที่อันนี้ไม่ต้องอุณหภูมิห้องเป็นเนยแข็งๆเย็นๆจากตู้เย็นเนี่ยค่ะให้เขายังทรงตัวได้แล้วก็อย่างนี้เลย ลงไป ปึ๊บนี่ ถ้าใครไม่มีตัวนี้ ยังไงดีล่ะถ้าไม่มีตัวนี้ใช้มือได้ค่ะเพราะตอนจะดีเรียนจะดีก็ใช้มือแต่ว่าเห็นเขามีตัวนี้ค่ะมันน่ารักดีชอบใช้ ไม่แพงด้วยแต่ใช้มือก็ได้ค่ะถ้าใช้มือเราจะไม่ใช้อุ้งมือในการนวดในการกดนะเราใช้เป็นปลายนิ้วมือค่ะเพราะอุณหภูมิร่างกายเราอะตรงนี้จะร้อนแล้วทำให้เนยเขาละลาย ขั้นตอนต่อไปเรา โกยเขาลงมาก่อน ติดอยู่ข้างบน เราก็จะใส่เป็น น้ำตาลแป้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงแป้งไป แล้วก็ค่อยๆค่ะ ชอบมากเลยล่ะสโคนนะชอบกินนะคุณแม่ก็ชอบทาน ถ้าทำทานเองที่บ้านนะทานร้อนๆใหม่ๆอ่ะจะอร่อยมากเนี่ยค่ะเราจะค่อยๆทำให้แป้งกับเนยเขาเข้ากันโดยที่อุณหภูมิเขาไม่ค่อยเปลี่ยนอ่ะถ้าใช้มือถ้าเราไม่มีเครื่องสับๆอันนี้ค่ะเราก็ใช้มืออย่างนี้ใช้เป็นปลายนิ้วมือ อย่าใช้อุ้งมือนวดนะเดี๋ยวเนยละลายและงานเข้า จะดีจะขอค่อยๆสับอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่แป้งลงไป ค่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนเขาเริ่มเข้ากันที่ระดับหนึ่งแล้วถึงจะใส่ส่วนผสมขั้นต่อไปขอทำอย่างนี้ไปก่อน ค่ะตอนนี้แป้งกับเนยเขาก็เข้ากันแล้วดูว่าเข้ากันยังไงคือไม่ได้เข้ากันเป็นก้อนนะแต่ว่าเนยอะค่ะเขาเป็นเกล็ดๆเล็กๆแล้วจะให้ดูเนี่ย เป็นเกล็ดๆเกล็ดเข้ากับเนื้อแป้งอะค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคละขั้นตอนต่อไปก็คือจะใส่น้ำตาลรวดเดียวเลย ลงไป แล้วก็ให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เข้ากันพอทั่วๆค่ะ เข้ากันละต่อไปเราจะใส่ไข่ โกยลงมาเจาะรูหน่อย ลงไข่ไปเลย หรือจะตีก่อนก็ได้นะแต่ไม่ตีก็ได้ตีก็ได้ ให้เข้ากันง่ายๆ แล้วก็ลงมาเลยครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ อ้าวไข่ติดตรงนี้ซะงั้นอ่ะ แล้วก็ ใช้เหมือนเดิม สับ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 ให้เข้ากันแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยอะค่ะแล้วก็ไข่ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งด้วยก็ใช้วิธีอย่างนี้เหมือนกัน เนี่ยตอนนี้เขาก็ไข่ก็เข้ามาแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเลยดูมันศิลปะมากเลยเนาะเลอะเทอะไปหมด เข้ากันแล้ววิธีการใส่นมในขั้นตอนสุดท้ายก็เหมือนกันค่ะค่อยๆใส่เข้ามา แต่ว่าตอนที่ใส่นมเนี่ยแหละมันจะเริ่มกระจายละ มันจะเริ่มไม่แห้งละ ตอนนี้ยังมีความแห้งอยู่นิดหน่อย คราวนี้จะใช้มือแล้วล่ะ เอาออกมาให้หมดก่อน แล้วก็จะใช้มือละ เสียดายที่ติดอยู่ โอเค มาลงมือโลด ดูให้เข้ากันทำให้เป็นกองค่ะ ขุดหลุมตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็ ใส่นมลงไป อย่าใส่หมดนะ ใส่ทีละแบบ แบ่งสัก3รอบก็ได้แล้วคราวนี้เราก็ใช้เหมือนที่จาดีบอกว่าถ้าใครไม่มีเครื่องสับๆเมื่อกี้ค่ะ ให้ใช้มือ ตรงปลายนิ้วมือ แล้วก็ใช้แบบยิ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 บเอา ยิบยิบแปลว่าอะไรเนี่ย อย่างเงี้ย ยิบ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 เอาอ่ะ เนี่ย แล้วก็ใส่นมลงไปอีก ทำอย่างเงี้ยค่ะ จนนมหมด แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราถึงจะเริ่มนวดเบาๆกับเขา เริ่มเป็นจะเป็นก้อนโดได้แล้วเห็นไหม ตอนนี้เราก็จะนวดเบาๆแล้ว ใช้เป็นอุ้งมือเบาๆเลยนะ ได้แล้ว แล้วคราวนี้ก็จะนวดไปเรื่อยๆจนเข้ากัน ไม่เห็นว่าความเป็นเกล็ดเกล็ด ตอนนี้จะมีเกล็ดเนย เกล็ดน้ำตาล หรือว่าเกล็ดแป้ง ตอนนี้ค่ะ เขายังมีอยู่ เราจะนวดจนเขาหายไปเลยกลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ค่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ <laughs> จะไม่ใช่ แล้วก็ค่อยๆใส่นมไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ เดี๋ยวจะดีขอนวดแล้วก็ให้หมดตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่เนื้อแป้งโดของสโคนเนี่ยค่ะ เรียบร้อยได้ที่ ค่อยๆหน่อยใส่นมเพิ่ม ค่ะ หลังจากที่จะดีทำเป็นก้อนได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้างไม้ล้างมือได้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะให้ดูว่าเนื้อแป้งเขาเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว จะดีจะ ตอนนี้เคลียร์ตรงโต๊ะตรงเขียงเรียกว่าอะไรดีอะบอร์ดตัวนี้ค่ะ เข้ากันได้ละ ใช้แป้งเค้กค่ะ ตัวนี้แป้งเค้กไว้โรยมือตอนทำ เพราะว่าถ้าเราใช้แป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งอย่างอื่นเนี่ย แป้งขนมปังเนี่ย เนื้อของสโคนเขาจะแข็งไง เพราะว่าพวกนั้นมันเป็นแป้งสาลีที่เรียกว่ามีความหนักตัว อะไรอะหนาแน่น ความหนักนั่นแหละมันหนักกว่า แล้วก็โรยๆลงไป ทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วเราจะมาดูวิธีการขึ้นรูปของสโคนกันละ ดูว่าเขาเข้ากันดีหรือยัง ถ้ายังไม่เข้ากันดีก็นวดอีกนิดนึงก็ได้นะ แต่ว่าที่จริงเขาเข้าแล้วล่ะ อยากนวดอีกนิดนึง นิดเดียวอะ ได้ละ ลงแป้งนิดนึงเขาจะได้ไม่ติดโต๊ะค่ะ แล้วก็ตัวก้อนโดด้วย แล้วก็เราจะใช้เป็น rolling pin ค่ะ ถูลงไปเลย ไม่ให้ติดที่ตัวขนมของเรา กลิ้ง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  ความหนาของขนมอะค่ะจะดีใช้อยู่ที่เขาถ้าเป็นมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 เซนถึง 2 เซนค่ะ แล้วขนมเขาจะฟูขึ้นแล้วแต่ว่าใครชอบหนาถ้าหนาก็ที่ 2 เซน ถ้าบางหน่อยก็ที่ 1.5 จะดีใช้ประมาณกลางๆ 1.8 แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดตัวนี้กัน แต่ขอแวบลงไปเอา ไม้บรรทัดก่อนลืมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา ค่ะ กลับมาแล้วกับไม้บรรทัด จะดีใช้ 1.8 ก็ลองดูค่ะ 1.8 เซน เกือบๆ 2 เซน 2 เซนมันหนาเกินไป แล้วก็จะดีใช้เป็นวงแหวน ตัดเนี่ย ใช้อันนี้เท่าไหร่อ่ะ มองไม่ค่อยจะเห็น 5 เซนครึ่งประมาณนั้นนะคะ เป็นมาตรฐานหน่อย แล้วก็โดนแป้งจิ้มลงไปเลย เอาให้โดนแป้ง พอเคาะเราก็ตัดเลยค่ะ ตอนตัดเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรากดตัดลงไปเลยเนี่ย เหมือนที่เราเคยบอกไปอ่ะ เนื้อของสโคนอ่ะ เขาจะบีบนีบลงมา แต่ถ้าเราค่อยๆตัดโดยการกดแล้วหมุน หมุนไปเรื่อยๆ ปึ๊ดๆๆๆลงไปเนี่ย มันจะค่อยๆตัดแล้วทำให้เนื้อสโคนเขาพองขึ้นมา แต่ว่าสำหรับใครที่อยากทำเป็นรูปพวกดอกไม้อย่างนั้น เราก็ต้องยอมนิดนึงนะ เรากดลงไปเลย เพราะดอกไม้ไม่สามารถหมุนได้ใช่ไหม เนื่องจากมันมีแฉกดอกไม้ ก็นิดนึงอ่ะ ก็ต้องยอม แต่ว่าทำไมสโคนถึงเป็นวงกลม นั่นแหละเหตุผลของเขา แต่ถ้าเราอยากจะ เป็นดอกไม้เป็นดาวอย่างเงี้ย ก็นิดนึง ได้ละ เสร็จออกมา1ชิ้นละ จะให้ดูว่าที่เราหมุนเมื่อกี้ไป หมุนเขาอะทำให้ความฟูของเขาอะยังอยู่ คือจะเห็นเลยว่าความฟูของเนื้อแป้งยังอยู่ แต่ว่าถ้าเรากดปึ๊บลงไปเลยเนี่ย ความฟูของเนื้อแป้งเขาจะหายไป จะให้ดูว่าเราค่อยๆตัดไง แล้วกดลงไปนิดนึงเราใช้หมุน ทวิสต์มัน ตึ๊ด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  แล้วก็สะบัดออกมา สะบัดแรงหน่อย แหว่งไปด้านนึงเลย เนี่ยค่ะ จะให้ดูว่าเห็นกล้องบนไหมกล้องบน เนี่ยค่ะ เห็นไหมว่าเขายังฟู นี่คือเรายังไม่ได้เข้าเตาอบเลยนะ เขาฟูแล้ว perfect ปะล่ะ เดี๋ยวเข้าเตาอบเขาจะจาก texture ที่มันฟูๆเนี่ย เขาจะฟูจากตรงนั้นอะขึ้นมา เนี่ยแหละ เป็น ทริคนิดหน่อยอะว่าทำไมขนมเราสโคนเราทำไมมันไม่ขึ้นฟูเหมือนต้นตำรับเขา มันนิดเดียวแหละ เราค่อยๆหมุนลงไป ก็ ใส่ออกมา เนี่ยแหละทุกชิ้นจะฟู แล้วตอนที่เรานวดแป้งอะค่ะ เราอย่าปึ๊บปึ๊บไปเยอะ โอเค ทำไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีเมื่อตอนทำเสร็จครบทุกชิ้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้จาดีก็ตัดขึ้นรูปเจ้าตัวสโคนเนี่ยค่ะ ครบ 3 6 7 ชิ้นแล้วเขาได้ 7 ชิ้นกับเป็นเศษเล็กๆชิ้นหนึ่ง ก็จะหยิบขึ้นมาลงถาดเลย แต่ว่าถาดเนี่ยจาดีลงสเปรย์ออยล์ไว้ หรือว่าใครใช้เนยทาก็ได้ค่ะ ใช้เนยทาจะได้ไม่ติด แล้วก็หยิบวางเลย วางห่างกันนิดหน่อย แต่ถาดเราใหญ่ไงก็วางห่างกันหน่อยได้ จะได้ประมาณ 7-8 ชิ้นนะคะ แล้วแต่ว่าใครทำหนาแค่ไหน ตอนหยิบระวังนิดนึงนะคะ หยิบเบาๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำลายตัวความฟูของสโคนเขา เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราหยิบลงมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องทำให้หน้าเขาเงาๆนิดนึงด้วยการทานมค่ะ จะดีใช้เป็นนมสดรสจืด แต่ว่า ถ้าบางคนใช้เป็นไข่ขาวทา น่าจะได้เหมือนกันนะ ถ้าใช้ไข่ขาวทาได้ จะดีว่าได้แหละ แต่ว่าถ้าเป็นต้นตำรับเนี่ยเขาใช้เป็นนมสดรสจืดทา แล้วก็ถ้าอยากจะให้หน้าเขาเงาๆเนี่ย ขอเป็นนมแบบฟูลครีมอะ เป็นแบบที่ไม่ใช่พร่องมันเนย ที่มันเป็น นมจริงๆอะค่ะ ไม่พร่องมันเนยอะ เป็นแบบธรรมชาติของเขาว่า เพราะว่าเขาจะมีความมันไง แล้วเคลือบแล้วขนมจะเงาๆ เนี่ยค่ะ ทาลงไปข้างบน ให้ทั่วทุกชิ้นเลยอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าเตากัน เดี๋ยวจะดีไปทาให้ทั่วก่อน แล้วก็เข้าเตาค่ะ ใช้อุณหภูมิที่ 190 ถึง 200 องศา เขาจะใช้อุณหภูมิแรงนิดนึง ไฟแรง เพราะว่าเขาจะต้องพองขึ้นมานั่นแหละ ถ้าอุณหภูมิอ่อนๆอ่ะ เขาจะไม่พองขึ้นมา ก็ 190 ถึง 200 องศา ส่วนเวลาเนี่ยใช้ 12 ถึง 15 นาที เนี่ยแหละ แล้วแต่ว่าใครไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ก็ลองดูค่ะ 12 บางทีบางคนสุกแล้ว บางทีบางคน 15 บางคนชอบเกรียมหน่อยก็ประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวอีก 15 นาที 12 ถึง 15 นาทีกลับมาเจอกัน ขอไปทาแล้วก็เข้าเตาอบก่อนนะ เราก็สโคนเรียบร้อยแล้ว จะดีเอาออกมาจากเตาค่ะ แล้วก็พักให้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาเขาจะเป็นอย่างนี้ ก็เอามาเรียงใส่จานกัน จะให้ดูว่าสโคนที่บอกว่าตอนตัดอะค่ะ มันมีผลมากต่อการขึ้นฟู เห็นป่าวว่าสโคนมันจะต้องฟูกว่าเดิม ลองวัดไม้บรรทัดวัดดูก็ได้ ไม่อยู่แล้วไม้บรรทัด มัน ให้ดูความหนาว่าตอนแรกมันแบบอย่างเงี้ย ขึ้นฟูขึ้นอีกเยอะเลยอะค่ะ ดูจากกล้องบนก็ได้ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง เยอะมากอะ ยังไงดีล่ะ <laughs> อย่างนี้ดีกว่า น่ารักดี ขึ้นเป็นภูเขาเลย เป็น สูงมากและก็สวยมากด้วย สีก็ประมาณนี้เลยเรียบร้อยแล้วสโคน เป็นขนมผู้ดีอังกฤษนิดนึง แล้วก็เขาจะทานคู่กับเป็นเนยเป็นแจมแล้วแต่ค่ะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ได้เป็นส้มมาเมล็ดได้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเขาจะทานคู่กับแบบเป็นครีมอ่ะนั้นก็ได้เหมือนกัน สำหรับถ้าใครชอบตัวนี้ค่ะ ก็เว็บไซต์ของเราค่ะ มีอัตราส่วนอยู่ในนั้น มีสูตร มีวิธีทำมีทุกอย่างเลยค่ะ foodtravel.tv ค่ะ ก็ www.foodtravel.tv ค่ะ เข้าไปหาสูตรได้เลยในนั้นเผื่อบางคนหาว่าอยากได้อัตราส่วนว่านมเท่าไหร่ใส่เนยเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครชอบตัวนี้เนาะโอเคเรียบร้อยแล้วสโคนของจาดีวันนี้กับผู้ดีอังกฤษวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็คนไปหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv บ๊ายบายจ้ะ บาย